สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกคนเด้อพี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับช่องบ๊อบบี้สายลุยคือเก่าเนาะพี่น้องซึ่งมื้อนี้บ๊อบบี้สิไปหาน้องชายเนาะพี่น้องไปหาน้องชายเพิ่นโทรมาหลายมื้อเด้อพี่น้องเพิ่นเก็บบักเขียบไว้ให้แหละบ๊อบบี้ก็สิไปเอากับแฟนเนาะพี่น้องไปตอนเช้ามาถามเบิ่งว่าเราสิได้หยังกลับมาแหน่เนาะเราสิไปเอาเป็ดเอาหยังเพิ่นมาเนาะพี่น้องเราสิไปกับแฟนสองคนหลังจากที่เพิ่นโทรมาเมื่อวานนี้เพิ่นว่าให้มาให้มาเนาะพี่น้องแต่ว่าฝนก็สิตกห่ำหั้นเนาะเดี๋ยวเราสิอันนั้นไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิอยู่เถียงบ่เพราะว่าเราเลาโทรมาวานนี้หั้นว่าให้มาเอาโลดมามามื้ออื่นเป็นหยังข้อยก็เลยไปเนาะมามื้อต่อมามื้อนี้ข้อยก็สิไปอันนั้นเพิ่นเก็บบักเขียบไว้หั้นแหละมาบัดนี้อิหยังวะข้อยก็เลยไปแต่ก็บ่ได้บอกเพิ่นนะพี่น้องไปบ่ได้บอกเพิ่นไปเซอร์ไพรส์ไปเซอร์ไพรส์ซื่อๆนะบ๊อบบี้ก็สิซื้อขนมไปฝากเพิ่นถุงหนึ่งเนาะเพิ่นว่าซื้อขนมมาฝากแหน่แต่ก็สิบ่ได้ซื้อหลายดอกพี่น้องเพราะว่าอิหยังวะเราก็บ่มีเงินเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลยพี่น้องแต่ว่าสิถ่ายให้เบิ่งตอนฮอดนาเพิ่นเลยเนาะ
ต้องไปย่างมั้ยบ่
ฮะ
ต้องไปย่างมั้ย
โอ้ย
มันเลิกบ่
เลิกเติบหั้นแหล้วนี่
โอ้ยต้องไปย่างเบิ่ง
พู้โอ้ไปได้เสย
ไอ้ยะมันดมซื่อ
อันนี้สิมาหาจอนนี่ฮะมันโทรมานะฮะคันยามแล้งหาขามบ่อนเขาเจ้าอันนั้นก็ได้อันได้ยินเสียงรถเด้อันนี้เจ้าแนมไปรถมันสิมีตูบนี่ตูบตัวน่ะแต่ว่าทางยาก
ๆคือคือบ่เห็นรถจักรเที่ยเนาะ
ก็ก็ฮอดรถจักรแล้วล่ะนี่
อ๋อบ่เห็นรถจักร
ทางไปนาก็ยากยากเติบหั้นแหละจะมาครั้งแรกเนาะว่าสิมาผู้เดียวก็บ่อยากให้จะมาดอกจอดก็ได้เออมันยากมันมื่นเห็นว่าจั่งซี้มันมื่นน่ะ <laughs> สั่งบักซี่บอกว่ามันมื่นจั่งเห็นว่าจั่งซี้มันมื่นรถเรามันบ่มีอะนะโอ๊ยก็เจ้าขี่ไปผู้เดียวก็บ่ได้
อ้าว นี่
เออถ้าอันนี้
เกี่ยงขายเองเลย
จอนนี่โทรบอกให้มาเอาอันน่ะมาเขียบ
ดูตัวนี้ใช่ปะ
เออกระตูบตัวนี้ตัวนี้งัวดำบ่ บ่ให้เขาดงบ่ หอดนะ
โอ้
มาเสือไฟ บ่ได้บอกมันโทรไปว่า อู้ งัวออกลูกพอดีสิ
เนาะ
ออกมื้อนี้บ่จักคั่นเด้
นี่ก็ออกดูเนาะ
เอาแล้ว
จริงเนาะไม่ได้หรอ
เออ มาถึงมือไอ้นี่ ได้นอกมันน่ะบ่จอดก็ได้นะขยันมืดนี่ งัวมันออกมันได้จอน ว้า
ออกดูพอดีเนาะ
มาถึงมือไอ้นี่เว้ย <laughs> ตัวเทิกตัวตัวแม่ฮะ
เบิด
ไปใช้เบิดตุ้งดอกตุ้งเดือม
เดินไปแดงกว่า
ได้ ฮะ มาหาจอนได้เห็นมันโทรหาได้
ออกดูพอดี
ไปเบิ่งงัวก็ไล่แต่ว่าน้องมันจอน บ่คือญาติมามันหาก็ออกตัวเทิกตัวตัวแม่ เออ ลุงเดือมไปใช้สนี่ ใช้จะว่างัวจะได้
ใช้หัวกูขามือเศร้า
<laughs> มามาเบิ่งงัวหน่อยก็ เออ งัวเพิ่นออกแต่มื้อนะเฮามาส่งเพิ่น <laughs> เออออกดุแต่เฮ้ย โอ้ตัวถึก แม่นสิบ่ตัวถึก <laughs> แต่เจอมองงัวลำตัวนี้มันมักคันใดลูกลำมันออกแต่ตัวเธอ
ตัวแม่เดี๋ยวพ่อจะว่าจะได้แนวให้เลี้ยงทา
มันบ่ได้ดอก มันออกแต่ตัวเถิกงัวตัวใดคือกัน
ว่าตอนนั้นไก่เสียวกันนะ บ่เห็นว่านี่มันคือสิ
เบิ่ง ปาดไปตา
วงดูเนาะ
เห็นบ่นมนมมันไข่
สมมุติตอนนั้นว่าเกือบรู้ดู
บ่รู้ดอกเอาข่อย
คอยคอยคอยได้คอยตั้งหนา
ไป
มึงนึงนี่นะนางไอ้พวกกระเสียงพวกก็มานั่ง ว่าสิไปแล้วว่าสิไปส่งบักเขียบขึ้นไปกับสวนกันเขาว่าหัวบ่เจ็บของลูก
อันนั้นกันว่าตัวนี้ออกตัวนั้นไก่เสียวกันแล้ว
ตัวน่ะมีแต่หนะมันน่ะมันออกซื่อๆ
จะออกแล้วหัวตัวว่าตัวนั้นจะออกก่อน
บ่มันบ่นุ่มบ่ไข่บ่หยังซ้ำ
ตัวนั้นมันผมมีแต่ตัดหญ้าให้กินเอา
ว่าโทษมึงนึงจะใช้มันกินหลายเด้อ เออตัวนั้นเนี่ย
อันน่ะแล้วไปไสซะ ลุงเดือมอันนั้นอยู่บ้านพุ่นบ่ โอ้บักเขียบจนตีตาเบิดเลยเด้นี่ <laughs> เขาเอิ้นอีสังซะ <laughs> เออเห็นนี่ <laughs> อ้าว กินแล้วได้ยังกินนี่
จนมันจนบ่กินจนมันกินจนเดือ
ปื้อซื้อขนมมาให้ถุงหนึ่งบ่มีเงิน
ซื้อยัง
ขนมถุงเดียวดอก
เออแต่ขอหนึงก็ยังกิน
เก็บแต่ว่านะฮะ มาขอมาเคลียร์ค่ะ
คนที่เก็บจะไหนคนที่เก็บไปขายที่คนที่เก็บ
<laughs>
ไหนไม่ทราบว่า ได้ก็มามื้ออื่นมื้อนี้
ห่วยว่านี่พระมาโดดมาโดดใช่ปะ มาเขียบก็ขายโดดถึงสหาอยู่สะอยู่สะพายค่ะ มันได้เขียบใช้กระลาย เออ อุ้ยมันโดนบ่นี่
สุกก็ได้ตอยมันก็เลย
โอ้ปาด ตายสุขาตดเนาะ เออว่าว่าว่าเขาจะมาเก็บผักกกพี่ เออสุกแล้วบ่นี่
สุกเลยที่ตะนวนอ่อนนะ
อยู่บ้านนี่บ่
เปิดเดือน
เขาแต่อันนี้เขาขายโดดเท่าไหร่อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาซื้อ
บ่ได้ขายบ่อยู่เฮือนนี่
บ่บ่บ่ได้ขายเกลือมีแต่กินแต่หายตะโคตร
ให้ได้น้องเนาะ
แต่หายตะพูน่ะหายผู้นี้
เอ้าข่อยมาบางปีน่ะคือจังว่ามันตาย
ตายอยู่ซ้ายจะมายำแดงมันจ้างนี่มึงตีบ๊อบ
เออข่อยมายามแดะ สุกบ่ฮะ
อืม
ตาย
บ่เกินมื้อแรกมันกินได้
เออ
ตาตีบ่ นั่งค่ะอยู่เดียวค่ะเดียว
<laughs> อันนี้บ่แม่น ตีตาตาตีแต่ว่านี่
บ่
บ่ทันได้เนาะ ปูอยู่อันนั้นในบ้านเนาะ
อืมอยู่ว่า
เออ
แล้วว่านนี่ว่าจะให้เพิ่นไปมื้อนี้เพิ่นก็ว่าสิไปเลย
ไปใส่
ไปส่งมาเสียมึงกับจอน
โอ้ย
ไปพางัวออกลูกก่อนมันเป็นกระเบื้อง
อู้ ปาดข่อยหาก็ได้เก็บบักเขียบปีนี้ ปาดผู้หน่วยใหญ่อีหลี ไปใช้จอน มันไปใช้เลยฮะ มึงแน่ตีนี่ปาดมีแต่หน่วยใหญ่เนาะ อืม ซื้อขนมใหม่เพิ่นทงหนึงเพิ่นว่าซื้อขนมใหม่กูได้เด้อเพิ่นว่า
กำลังบอกคนมึง บ่มันบ่ได้มาบ่เขามันบ่ได้มาเอาแต่ไปส่ง
สิตั้งไปส่งแต่มาเคลียร์ฮะ
เออสิไป ส่งบ่เกียบ ไปเบิ่งอาการมึงเด้อว่ามึงขาย
โอ้ยไข่บาดฮะกับไข่แน่ได้นี่ตะกี้เห็นนอนนอนเอามาซะ
อันนี้มานี่สู้กับข้ากู
เออ อุ้ยมันคือสีนี่มัน อุ้ยสุกได้ได้ตัวนี้นะ
เอาเลยแม่สู้กัน เอาประโยชน์ของการนะบ่มันหายากทุก
คอยซื้อกินได้บางมื้อนะอยากให้
อืม
บักจอนก็บ่
อยู่ต้องเฮือนของมองใบตาหนึ่ง มองใบเมื่อได้ก็ไปขู่ไปขู่มาจะเสือให้คนกินเอาได้ไหมนี่
เอาสุกเลยสม
มาถ้าซุกบ่มาถ้าซุกบ่เอา
จักได้บ่ถึง ไปมายามแดงหาตายเบิดอุ้ยเขาสมงามแท้
นะ
อุ้ยหาเห็นบ่ตกน้ำนะ อยู่บ้านเห็นยังได้บ่อยู่บ้าน
มันเกี่ยวบ่
เออ
เบิดอ่ะตัวนั้นมันเป็นก้อนเด้มันดินบะมันงามมันก็เป็นก้อน
เออ
ดินบะมันงามมันก็เป็นก้อน
บาดเขาคือมางามแท้ ซื้อข้าวเมามื้อนะบ่แซ่บบ่แซ่บ เพราะว่าเขาอยู่หน้าเป็นแต่ว่าอยู่พุ่นเขาสะพายตายเบิด
ตายบ่
มันเพียบ่
ยามันลบเนี่ยเปียลบบ่
เออ ปลาน้องนี่ปล่อยบ่ปลาเนี่ย
บ่บ่บ่ได้ปล่อย มันใหญ่แดงไปซื้อเนาะบ่มันบ่อ่อน
เน่ตัวน่ะจะว่ามันบ่สุกซะบ่
เออ
นี่
มา
เอาเมื่อมื้อนะครับมันอยากมีหน่วยน้อยตัวน่ะ
บอกจอนเอามาตะบะบะมันเบิดหันได้ซับได้
อืม
เอามาตะบะซับเนาะแต่ว่ามันหน่อยหน่อยหน่อย ตอนนั้นนี่นะมันเฮาก็สิอันนั้นเด้เฮาก็สิทยอยเฮาก็สิเริ่มซุกเริ่มอันนี้เพราะว่าอยู่นะมันเป็นน้ำลัง
เออ งัวถ้าจอนออกตัวเทิกบ่
ทึก ออกมือหนึ่งตกปกออก
งัวตัวนั้นนุ่มบ่ไข่แต่ว่าอันนั้นมันย่อยเลยนะ
เออมันก็จะได้ต้นกัน
อันนี้อยู่รุมมาบ่บ่ไหลบ่เด้
ไป
เด้เด้ อันนี้หูจนมันนั่ง
มันสุกเอาแต่ตัวมันสุก
มันสุกเฮ็ดจังได๋ซะ
ทางนี่ได้ได้ได้
พูด
ที่จังแน่เห็นอยู่
นี่ซะ โอ้ข่อยอยากมาจอบคู่มืออยู่คันเป็นข่อย
อืม เจาะอีจ้าเจาะเสาแดงมันพอเลยเจาะ
หันอยู่เทิงหันสุกก็บ่จักหันนี่ตัวขี้ๆตัวนั้น
เนี่ย
บ่หันเด้พูนพูนพูน
โอ้ พวงก็มาบ่
อืม
เอาไปเก็บได้ให้กินได้ให้ลงกินไปจ้ะ
เมื่อก่อนก็ว่าสิไปบ่เนี่ย
เตรียมเตรียม
โอ
หาก้ระต่ายว่าคลิปมือนี่
เออ ถ่ายมาหามึงแด้
โอ้นี่หน่อยนี่บอกให้งามมัว
<laughs>
กิน
เออสัตว์มาเนาะ
เอาไปใส่นะ ดูไปเอาเกลือมาเธอ นี่หาของอีกก่อน
ปิดไอ้ตี้แล้วสิหายฮะ
โอ้ยหายจะได้มันโดดด่ะ
ในตกลงน้ำมันจะเอาได้บ่
บ่มันแม่งยาหอม
ไปไป
แล้วก็ปั๊มเมื่อรถโกกซาแล้วก็ว่า
ไปเมื่อ
<laughs>
โอ้ย
<laughs>
แม่ก็อีตียังบ่ได้ได้ปลูกขึ้น ไอ้สองหน่วย
รู้จังเขามาเก็บอยู่
ไปเก็บอยู่บ้าน
พูนอยู่เบื้องน่ะมันได้หลายมึงเด้อ กันมากันขายก็ได้ได้ละเหมือนกัน
เกียบฮะ
เออ
สุกบ่ได้เลย
ไปไสมันสิบ่ละขายให้แม่มึงอย่างไรพันหนึ่ง
<laughs> สองพัน
สองพันก็เงินเจ้านะ
ผูหน่อย
ตั้งจงให้เจ้าได้กุกนั่นกูว่าสิไปส่งมึงนี่ฮะ
แม่แล้วก็มาอีกเหรอ
มาเทื่อนึงแม่โอ้มาได้เอาเกียบสุกพุ่น เพิ่นอีต้นผัวเจ้าเห็นมาเขียบอยู่หินต้องเขียบบ่สุก
ข่อยยังกินเด้อได้บ่สู้ข่อยก็กินเด้อ
อย่ากินเอาหั่นเบิ่งเอา
ผู้
มีไห้มีหน้าก็ปลูกร้านเอ้ยซ้ำสิกิน ออกหลายกระสอบ
อ้วน หน่วย
จุกเดียวลองชิมมึง มาหอเถื่อนได้ดอกงัวเขาเกินงัวเกินออกได้ฮะ
ไปนี่
งัวตัวนี้บ่ทันออก
มัน
พวกเฮ็ด
นี่
มันก็อยากกินอยู่ดอกมันหากว่ามันบ่ทันมีคนมาเฮือนนี่แหล้ว มันก็กินมันก็
<laughs> จี นี่ตาโดด เอามาไข่กินติบ่ทันกินข้าวเพชรบ่นี่
บ่
นี่มาเขียบสุกนี่พี่ทุ่ง
อืมเขา คอยไปหา
เครื่องกล้วยมาหอเดือดนะ
บ่ละ
โอ้กลัว
นี่ไง
อีหยังอันนี้ มามาเขียบเด้ใช่บ่
โอ้เขียบตัวนี้มันเละ
โอ้ยมันเต็ง
อืม ตัวนี้ก็เละเนาะ
ตัวเถิกงัวถ้าจอนตัวเถิก
ตัวนี้ต้องตัวแม่ตัวนี้
บ่น่า งัวข่อยบ่แม่นสิออกตัวเถิกตัวแม่จักเทื่อ <laughs>
สุกก็มีบ่นี่
นี่พี่ตัวสุกพี่พี่
อืม
นี่นะตัวสุกเดี๋ยวสิไปเลือกบีมา
เอาว่าจะว่าสอบหนึ่ง
เน่ ตัวสุกนะนี่ อันนี้
เฮ็ดแบบ
เด้
เฮ็ดแบบมันนั่นแหละนะเฮ็ดแบบเก่าๆแบบแบบเขาขายแบบ
<laughs>
ไปก็ไปกินหนีกัน
อืม
เป็ดก็สองตัวสิไปเฮ็ดจั่งใดน่ะ
ตัวนี้เฮิมเนาะ
อืมมันมีตัวเหิมบักจอนได้ฮุบใส่ให้ตัวตัว เอาออกมาโดดเอาออกมาโดด
โอ้เกี่ยวกับงานจุดนี้
ดอกนี่มันงาม
โอ้เขียนรถไม่หลายเนาะ
ในคูซาแต่ชีบ่เห็น
ผมบ่ได้ไปดอก
บักกล้วยก็ได้บักกล้วยได้เองนะนี่ บ่แม่นบักกล้วยเบียดได้เด้อนี่
สวยละ
กล้วยบ้านเฮาเอง จะติเฮ็ดหยังกิน
อืม
โอ้แต่
โอ้ยสิดีมันเต็งเลย